เลสเตอร์ซิตี้ทีมดังจากพรีเมียร์ลีกยื่นข้อเสนอ ยี่สิบ ล้านปอนด์ให้กับแซงเอเตียนเพื่อขอซื้อเวสลีย์ โฟฟาน่าดาวรุ่งของทีม ดาวเตะวัย สิบเก้า ปีทำผลงานได้ดีในการเล่นให้กับแซงเอเตียนฤดูกาลที่แล้วทำให้ได้รับความสนใจจากหลายทีมทั้งเอซีมิลานและเอเวอร์ตัน ล่าสุดเลสเตอร์กลายเป็นอีกทีมที่มาแรง เดลิเมลสื่อดังอังกฤษรายงานว่าจิ้งจอกสยามยินดีจ่ายค่าตัว ยี่สิบ ล้านปอนด์เพื่อดึงแนวรับอนาคตไกลมาเล่นในถิ่นคิงพาวเวอร์สเตเดียมเพราะกำลังเสริมแนวรับต่อเนื่องหลังมีปัญหาพอสมควรในฤดูกาลล่าสุดและยังเสียเบนชินเวลไปให้กับเชลซีอีกด้วย ก่อนหน้านี้เลสเตอร์ของกุนซือเบรนแดน ร็อดเจอร์เพิ่งจะคว้าตัวทิโมธี กาสตานเย่แบ็กทีมชาติเบลเยียมของอตาลันตามาร่วมทีมด้วยค่าตัว สิบแปด ล้านปอนด์โดยเซ็นยาว ห้า ปี พรีเมียร์ลีกออกมายืนยันว่าพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สาม รายจากการตรวจรอบแรกก่อนที่ฤดูกาลใหม่จะเริ่มต้นขึ้น แถลงการของพรีเมียร์ลีกถูกปล่อยออกมาเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา โดยระบุว่าพบผู้ติดเชื้อ สาม รายจากการตรวจตัวอย่าง หนึ่งพันหกร้อยห้า รายด้วยกัน วันนี้พรีเมียร์ลีกยืนยันว่าพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สาม ราย ซึ่งมาจากผลตรวจตัวอย่าง หนึ่งพันหกร้อยห้า ราย ตั้งแต่วันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด สิงหาถึงวันอาทิตย์ที่ หก กันยายนที่ผ่านมา นักเตะหรือทีมงานที่มีผลตรวจเป็นบวกจะถูกทำการกักตัวเป็นระยะเวลา สิบ วัน เชื่อว่า สอง ใน สาม นั้นมาจากนักเตะของแมนซิตี้อย่างริยาด มาเรสกับไอเมริก ดาป็อกที่ได้รับการยืนยันไปก่อนหน้านี้แล้วจากสโมสร คริสเตียโน ปิกซินีแบ็คขวาวัย ยี่สิบเจ็ด ปีของบาเลนเซียเตรียมย้ายมาค้าแข่งกับอตาลันตาด้วยสัญญายืมตัวพ่วงออปชั่นซื้อขาด จานลูก้า ดิมาซิโอผู้เชี่ยวชาญด้านการซื้อขายนักเตะเปิดเผยเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาว่า อตาลันตาบรรลุข้อตกลงในการดึงคริสเตียโน ปิซินีแบ็กชาวอิตาเลียนวัย ยี่สิบเจ็ด ปีของบาเลนเซียมาร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัว หนึ่ง ปีพ่วงออปชั่นเซ็นสัญญาถาวร อตาลันตาปล่อยทิโมธี กาสตานเย่ฟูลแบ็กเบลเยียมย้ายไปค้าแข่งกับเลสเตอร์จึงต้องมองหาตัวแทนก่อนจะมาลงเอยกับปิกซินีแบ็กขวาอิตาเลียนของบาเลนเซียที่เคยค้าแข่งกับฟิออเรนติน่าเรอัลเบติสและสปอร์ติ้งลิสบอนก่อนโยกมาเล่นกับไอ้ค้างคาวตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบแปด ตามรายงานระบุว่าปิซินีจะเดินทางมาถึงแบกาโมในคืนวันอังคารนี้ เพื่อเข้ารับการตรวจร่างกายในวันรุ่งขึ้นก่อนจะเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการกับอตาลันตาในขั้นตอนต่อไป เวสต์แฮมยูไนเต็ดแทบจะถอนคันเร่งไม่ทันเลยทีเดียว เมื่อเบิร์นสลีย์เรียกค่าตัวเจมส์ทาคอฟสกี้แนวรับตัวเก่งไว้สูงถึง ห้าสิบ ล้านปอนด์ ก่อนหน้านี้เวสต์แฮมยื่นข้อเสนอ ยี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์ให้เดอะคาเร็กพิจารณา แต่กลับโดนปฏิเสธออกมาอย่างรวดเร็ว เพราะทีมของชอนไดต้องการเงินสูงถึง ห้าสิบ ล้านปอนด์ ทาคอฟสกี้มีส่วนสำคัญช่วยให้เบิร์นสลีย์เก็บคลีนชีทได้มากถึง สิบห้า คลีนชีทในซีซั่นที่ผ่านมา แนวรับวัย ยี่สิบเจ็ด กะรัตก็เนื้อหอมอย่างมาก เมื่อเดือนมกราคม เลสเตอร์ซิตี้ก็ให้ความสนใจ แต่เบิร์นสลีย์ไม่มีความจำเป็นอะไรที่จะปล่อยแข้งที่มีมูลค่าสูงสุดออกจากทีม เจมส์ทาคอฟสกี้ย้ายจากเบรนท์ฟอร์ดมาอยู่กับเบิร์นสลีย์เมื่อปี สองพันสิบหก ด้วยค่าตัว สามสิบหก ล้านปอนด์ เขาสถาปนาขึ้นเป็นตัวหลักและลงสนามในถิ่นเทิร์ฟมัวร์มากถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสาม เกมด้วยกัน คัลลัม ไรท์ปีกดาวรุ่งของเลสเตอร์ ยกให้ฮัลซิตี้เป็นทีมที่แข็งแกร่ง แต่อย่างไรก็ตาม เจ้าตัวก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากันในค่ำคืนนี้ เราทำผลงานออกมาได้ดีมากๆ เราเล่นร่วมกันได้ดี และผ่านช่วงพรีซีซั่นมาได้อย่างแข็งแกร่ง ทุกอย่างมันเป็นไปในทิศทางที่ดี เรามีความมั่นใจจากผลเกมอุ่นเครื่องที่ผ่านมา ดังนั้นเราจึงไม่กังวลกับคู่แข่งที่เราเจอ เราเล่นกับทีมที่เรารู้ว่าเราคาดหวังอะไรเอาไว้ ฮัลซิตี้เป็นคู่แข่งที่แกร่ง และเป็นเกมที่ยากสำหรับเรา แต่พวกเราก็พร้อมมากสำหรับการลงสนาม คัลลัม ไรท์ปีกดาวรุ่งจากเลสเตอร์ ออกมาแถลงก่อนลงสนามพบกับฮัลซิตี้ในศึก อี เอฟ แอล Trophy ค่ำคืนวันนี้